โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม RockChester นะครับแล้วเราก็อยู่กันในเกม Final Fantasy 15 นะครับวันนี้ผมจะมาทำรถบินนะครับ หรือว่า Regalia Type-F นะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้เราต้องให้จบเกมก่อนนะถึงจะทำได้
顔が疲れてる。体調くらいきちっと自己管理しろ。
โอเคเดี๋ยวตัดฉากเข้าไปเลยนะครับผม
いちいち言うな。
อยู่ตรงนี้นะผมที่เราจะไปนะเมื่อกี้ลืมบอกเดี๋ยวกดเข้ามาให้ดูนะอยู่ตรงนี้นะผมเราต้องเข้าไปทำ quest นี้แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะครับ อุ้ย
こいつら寝てんのか。
พวกมันหลับอยู่เหรอ
警備中の兵に見つかるなよ。
สวัสดีครับพี่ มาฟาดาเปอร์ซิง เฮ้ยมีตรงนั้น เตรียมตัว warp ค่าอ้าวเฮ้ย จะ warp ค่ากับพี่น้องครับ มันเล็งยากจังวะ warp เอากำ เฮ้ย มัน warp ยาก warp เย็นอย่าง กว่าจะได้ เล็งดีๆ โอ้อันนี้มันเล็งง่ายจังวะเมื่อกี้นี้กว่าจะได้ <laughs> วิ่ง สวัสดีครับ ปาไป เรียบร้อยไอ้พวกนี้มันหูตึงกันหรือไงวะมันไม่ยินเสียงเราเดินเลย เอาตัวไหนก่อนดีวะเอานี่ก็แล้วกันอยู่ข้างบน ตัวอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไอ้ตัวอยู่ข้างบนมันเห็นถ้าเกิดเราฆ่าไอ้ตัวข้างล่าง ใช้ปืนดีไหมวะ ไม่ใช่ดีกว่าเดี๋ยว stealth ไปก่อนนะ ไป เรียบร้อยเอา เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันมองไม่เห็นเฉยเลย เอา หมดแล้วเหรอ เฮ้ย หมด เอ้ยครั้งแรกเลยเนี่ย stealth ผ่าน <laughs> ครับต่อไปแล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปทำ quest นะผมที่อยู่ข้างในฐานนี้นะมันจะมีอีก quest หนึ่งนะ เอาทหารถุงยนต์พังหมดเลย
成功したみたいだな。
เดี๋ยวทีนี้ quest อยู่ตรงไหนวะถ้าจะไม่ผิดผมกด mark ไปแล้วนะ เอา มีอะไรอ่ะ เอาโอ้โหมีทหารมาอีก
ノクト、敵の増援が来てるぞ。
โอ้โห เตรียมตัวไฟยาวแล้วเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ผมทำ quest ข้างในอันนี้เสร็จก่อนนะ เตรียมตัวกาลิโอเดี๋ยวหาจุดอ่อนมันก่อน อนาล็อกมันถูยากเว้ยมันก็จะขึ้นไปได้ไป อ้าว ไอเราก็รอชาร์จตั้งนาน เอาเฮ้ย
だな。
<laughs> อีนิดกระเด็นเลย
苦戦したからな。
เฮ้ยอันนี้คือผมทำไอ้ quest
また変なの見つけたな。
อีกข้างในฐานทัพเสร็จแล้วนะก็คือมันจะมี
あ、待って。これ前のと合わせて
quest หนึ่งให้เราเข้ามาเก็บอันเนี้ย
3 つで1 個の部品になるんじゃない？
ลืมอ่านชื่อเลยของเมื่อกี้
一度ハンマーヘッドに乗っていってみるか。
<laughs> ขออภัยด้วยนะที่เราก็ไปคุยกับซินดี้เลยนะผม
シドニーに。ああ、
แล้วทีนี้
シドじゃなくシドニー。
ทางออกไปทางไหนวะ โอ้ย
ノクト、
ก็จะออกมาได้จนเช้า
来ねえのか？
ลืมไปว่ามันมีให้กดวาร์ปกับรถน่ะไอเราเดินลงอยู่ในค่ายอย่างนั้นแหละ
あれ、王子、面白いもの持ってるね。
เอาของมาส่งให้ซินดี้เรียบร้อยนะครับผม
これ。
รอดูรถใหม่จะแจ่มไหม
さあ、行ってらっしゃい。
งอ จัดได้ว่าเด็ด
走るだけじゃ見られない景色が見られるよ。
อยากขี่แล้วทีนี้ แล้วทำไมมันกดไปเดินไม่ได้วะ เดี๋ยวรอให้นี่ขึ้นเสร็จก่อน เดินได้แหละ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันแต่งอะไรได้บ้าง
好きな色を選んでね。
มัน
ホイールカラーはどうする？
ก็มีให้แต่งเยอะอยู่นะแต่เซ็งตรงที่ว่ามันใช้ลายโจโกโบะไม่ได้อะแต่ก็
また来てね。
ช่างเถอะ ไปกัน โอ้มีสอนด้วย ระดับนี้แหละไม่ต้องสอนหรอก ถ้าเผื่อเราเลือก auto นี่มันจะบินได้ปะวะ ขอ manual ก็แล้วกัน
行くぞ。
Manual นี่ค่อนข้างชัวร์กว่า โอ้น้ำมันไม่หมดด้วยนะแจ่มแจ่มแต่ไม่ต้องแวะปั๊ม ไปกันแต่ยังไงก็ต้องแวะอะ <laughs> เผื่อไปซื้อของไปล่ามอนหาที่โล่ง นี่ไง take off กด ไปกันแล้วสุดยอด โอ้งั้นก็ขอจบคลิปก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อนนะผม บ๊ายบายครับ ไปเที่ยวแหละ